Gold spot ขึ้นทดสอบ 2,200 ดอลลาร์อีกรอบก่อนถูกเทลงมาแถว 2,170 ดอลลาร์ แนวโน้มยังดูดีส่วนทองไทยเปิดตลาดเช้านี้ลดลง 100 บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พุธ 27 มีนาคม GoldAround ก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ เรามาดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยครับ เช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวัน ราคาขายทองคำแท่ง 96.5 ลดลงไป 100 บาทนะครับ มาอยู่ที่ 37,500 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 37,400 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ 38,000 บาท ส่วนราคารับซื้ออยู่ที่ 36,732 บาท 68 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 36.41 บาทต่อดอลลาร์ โดยฮั่วเซ่งเฮงมองว่าเมื่อวานนี้ราคา gold spot เคลื่อนไหวผันผวน แต่ยังคงอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นเช่นเดิมนะครับ ส่วนทองไทยยังคงได้รับปัจจัยจากเงินบาทอ่อนค่าสนับสนุนต่อเนื่อง แนะนำรอซื้อบริเวณแนวรับแถว 37,400 บาท มีเป้าหมายทำกำไรระยะสั้นที่ 37,800 บาท ตัดขาดทุนหากหลุดแนวรับที่ 37,200 บาท ก่อนจะไปดูราคา gold spot นะครับ ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด แล้วก็บริษัทเล่งหง คอมมูนิตี้ จำกัด เราไปดูราคา gold spot ครับ เมื่อวานนี้แกว่งตัวแรงเกือบ 40 ดอลลาร์นะครับ ราคาได้ขึ้นไปทดสอบแถว 2,200 ดอลลาร์อีกรอบ แต่ก็ยังผ่านไปไม่ได้นะครับ ก่อนจะถูกเทลงมาปิดตลาดที่ 2,178 ดอลลาร์ ก่อนที่ช่วงเช้าราคาก็จะขยับลงมาอีกเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนนี้ที่ประกาศออกมาก็มีทั้งดีและก็แย่กว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับทั้งนี้ Shining Gold รู้ว่าวันนี้ราคา gold spot เลี้ยงตัวขึ้นตาม pattern Rounding Bottom นะครับได้สมบูรณ์โดยมาจาก 2,168 ดอลลาร์ไปทดสอบเป้าหมายบริเวณ 2,197 ถึง 2,200 ดอลลาร์ ก่อนจะทิ้งตัวลงมาที่ 2,170 ดอลลาร์ หลังจากนี้คงต้องรอการสร้าง pattern ใหม่เพื่อกำหนดเป้าหมายการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังมองว่าออกได้ทั้ง2หน้านะครับ ขณะที่ปัจจัยข่าวก็ยังมีทั้งบวกและก็ลบสลับกันไป แต่ก็ไม่มีนัยสำคัญอะไรมากนักนะครับกลยุทธ์การลงทุนสั้นทาง Shining Gold แนะนำว่าเพื่อความปลอดภัยก็ให้ Wait and See นะครับ รอการสร้าง pattern ใหม่ โดยให้แนวต้านที่ 2,183 ถึง 85 2,205 แล้วก็ 2,223 ส่วนแนวรับอยู่ที่ 2,172 2,159 แล้วก็ 2,146 ดอลลาร์นะครับ ขณะที่ออสเตรเลียมองว่าภาพรวมใหญ่ของราคา gold spot ใน time frame 4 ชั่วโมงยังอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับ กลยุทธ์การย่อซื้อยังคงได้เปรียบหากราคาไม่หลุด 2,165 ดอลลาร์ ให้ก็แนะย่อซื้อนะครับ โดยมีเป้าหมายที่ 2,185 ถึง 2,200 ดอลลาร์ หากหลุดจะมีแนวโน้มไปที่ 2,150 ถึง 2,145 ดอลลาร์นะครับโดยมีจุด 2,145 ดอลลาร์เป็นจุด cut ที่ทำให้ทองจบรอบขาขึ้นนะครับโดยออสซิลิสให้รับราคา gold spot ที่ 2,170 แล้วก็ 2,165 ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,185 แล้วก็ 2,200 ดอลลาร์ด้าน ARR Gold Trading มองว่าราคา gold spot เกิดการเคลื่อนไหวในลักษณะออกไปด้านข้างชัดเจนนะครับมีกรอบราคาหลักอยู่ที่ 2,150 ถึง 2,210 ดอลลาร์เป็นโอกาสในการเข้าเก็งกำไรระยะสั้นนะครับโดย ARR Gold Trading ให้รับที่ 2,170 2,160 แล้วก็ 2,150 ตัดขาดทุนหากราคาปรับตัวลงต่ำกว่า 2,150 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,180 2,190 แล้วก็ 2,200 ดอลลาร์ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ครับให้รับรายวันราคา gold spot ที่ 2,168 แล้วก็ 2,161 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 2,187 แล้วก็ 2,193 ดอลลาร์อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่GoldAroundสรุปมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับเป็นภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาเมื่อวานนี้รวมถึงกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในต่างประเทศนะครับก็มีแง่มุมที่แตกต่างกันนะครับยังไงก็เอาไปปรับใช้วางแผนการลงทุนของทองตัวเองนะครับส่วนช่วงบ่ายเดี๋ยวพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์ของทางอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดนะครับมาดูมุมมองกันลึกๆเลยว่าเมื่อคืนนี้ราคาขึ้นไปทดสอบ 2,200 ดอลลาร์มีนัยยะอะไรสำคัญหรือไม่นะครับคอยติดตามกันก่อนจากการรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ